พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8 ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
มองว่าอย่างนี้ค่ะมองว่าธุรกิจโมเดลมันเปลี่ยนไปจากถ้าในวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปสักสิบปีเราจะเห็นได้ว่าภาพของอินเทอร์เน็ตหรือว่าภาพของการซื้อขายที่เป็นช่องทางออนไลน์เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคเหมือนกันจริงๆไม่ได้เป็นเฉพาะในอุตสาหกรรมทองคำนะคะคุณเอกอย่างสมมติว่าเอาเทียบง่ายๆร้านอาหารร้านอาหารในบ้านเราเนี่ยค่ะเราจะเห็นได้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมาจนถึงปัจจุบันก็มีปิดกิจการขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ร้าน เชนนำเข้าหรือว่าเป็น local ดังนั้นเนี่ยค่ะเรามองเป็นในเรื่องของการปรับตัวของของภาพธุรกิจอย่างในตัวทองคำเองเนี่ยค่ะเราจะเรียกได้ว่าธุรกิจทองคำเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีการปรับตัวค่อนข้างมากนะคะเราจะถ้าเราเทียบบ้านเราเนี่ยค่ะการแข่งขันในในธุรกิจทองคำในบ้านเราสูงเราจะเห็นจากผู้ให้บริการอย่างอย่าง วาย แอล จี เองเนี่ยค่ะเรามีการพัฒนา Product ออกมาเรื่อยๆมีการออกแอปพลิเคชันออกมาเรื่อยๆให้ให้เหมาะหรือว่าให้ถูกใจกับนักลงทุนอย่างเงี้ยถ้าเราไปดูอย่างประเทศรอบบ้านเองเนี่ยก็ยังไม่มีประเทศไหนที่ advance เท่ากับการลงทุนทองคำในประเทศไทยเราจะเห็นได้จากการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะหลากหลายไม่ว่าจาก วาย แอล จี เองก็ตามจากสมาคมทองคำหรือจากร้านทองในประเทศเนี่ยค่ะคือมองว่าสาเหตุในการปิดตัวของของร้านทองในในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยการปรับตัวเป็นเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวอาจจะต้องเอาพวกเทคโนโลยีเข้าเข้ามาช่วยใช้ในการบริหารธุรกิจแล้วกฎเกณฑ์ในการบริหารงานเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นอย่างในอดีตเนี่ยค่ะเราเปิดร้านทองร้านหนึ่งอาจจะไม่ต้องใช้เกณฑ์อะไรมากมายเดี๋ยวนี้มีหลายเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสรรพากรปปงเองก็ตามกรมการค้าภายในเกณฑ์ค่อนข้างเยอะและมีการตรวจมีมี strict มากขึ้นมันก็อาจจะทำให้ cost ต้นทุนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต่างกันกับธุรกิจหลายๆหลายๆธุรกิจที่ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะค่ะ เรียกว่าต้องมีการปรับตัวในในภาพของธุรกิจถึงจะทำให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ค่ะ
อืมครับ ช่วงที่ทองคำขาขึ้นเยอะๆหรือช่วงที่ขาลงหนักๆเนี่ยนะครับอันไหนมันเอื้อต่อธุรกิจทองคำมากกว่ากันนะครับ ในเชิงการทำธุรกิจนะครับอืม
จริงๆสำหรับ ใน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 มุมมองของ วาย แอล จี เนี่ยเรามองว่าเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นในเรื่องของ volume การซื้อขายมากกว่าเป็นเป็นสำคัญจริงๆก็จะคล้ายๆกันกับเอ่ออย่าง ทองคำทองคำจะต่างกันกับตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยจะดีในช่วงที่หุ้นเป็นขาขึ้นใช่ไหมคะแต่ทองคำเนี่ยทั้งขาขึ้นขาลงเนี่ยก็อย่างถ้าเป็นขาลงคนก็ยังสามารถซื้อได้ขาขึ้นคนก็สามารถเอาทองที่ซื้อแล้วมาขายทำกำไรได้เพราะหลักๆเนี่ยเราเป็นเหมือนเป็นเอ่อ เรียกว่าเป็นนายหน้าตรงกลางละกันค่ะ
Trading อา
ค่ะก็คือดังนั้นเนี่ยถ้ามี volume ก็ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงก็ก็เรียกว่าดีทั้งหมดสำหรับร้านทองทั่วไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ร้านทองทุกๆร้านเราจะเห็นจากสัดส่วนที่เป็นการซื้อขายทองคำแท่งเนี่ยสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมากกว่ารูปพรรณแล้วเพราะว่ารูปพรรณเนี่ยมีในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยในการสวมใส่หลังๆพอมันไม่ปลอดภัยความนิยมในการใส่เครื่องประดับที่เป็นทองเนี่ยก็ก็ก็ลดน้อยลงนะคะเพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็แต่ทองคำเนี่ยเองพอในช่วงที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนทุกๆปีเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยโหเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ต้นปีมาแล้วก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้ก็เลยทำให้มีกลุ่มที่สนใจเข้ามาลงทุนในพวกเหรียญทองทองคำแท่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ดังนั้นก็การซื้อขายก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นเป็นทองคำแท่งได้ค่ะ